สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2568 ของ OR หรือปตท.น้ำมันและการค้าปลีกค่ะ ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็คือมาจากงาน Opportunity Day ที่ OR เขาเพิ่งนำเสนอไปเลย เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมให้ชัดๆอะนะคะ ว่าการเงินเป็นยังไง แต่ละกลุ่มธุรกิจทั้ง Mobility Lifestyle แล้วก็ Global เนี่ย ผลงานเป็นไงบ้าง แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยค่ะ
ครับ ก็คือเอาข้อมูลจาก Oppday มาย่อยมาวิเคราะห์กันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็มาจากเอกสารแล้วก็เนื้อหาจาก Oppday Q2 2568 โดยตรงเลย มันมีจุดที่แบบน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ อย่างเรื่องกำไรสุทธิครึ่งปีแรกที่มันโตขึ้น 5.6%
ครับ สวนทางกับรายได้นะ
ใช่ค่ะ รายได้รวมลดลง 2.5%เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง หรือว่าเรื่องเครือข่ายอย่างคาเฟ่อเมซอนที่แบบโห ตอนนี้เกือบ 5,000 สาขาแล้ว ขายดีมาก ๆ
ครับจำนวนสาขานี่น่าทึ่งจริง
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ภาพรวมผลประกอบการครึ่งปีแรก 2568 ก่อนนะคะ ตัวเลขหลักๆ เลย รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 349,000 ล้านบาท อันนี้ลดลง 2.5%ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า
ลดลงนิดหน่อย
ค่ะ ที่ลดลงนี้ก็เพราะว่าราคาขายน้ำมันเฉลี่ยต่อลิตร มันปรับลงตามราคาตลาดโลกอะค่ะ ทั้งในกลุ่ม Mobility แล้วก็ Global ด้วย
อ๋อ ครับ ถึงแม้ว่าปริมาณขายจริง ๆ จะเพิ่มขึ้นก็ตาม
ใช่ค่ะ ปริมาณขายเนี่ยเพิ่มแต่ราคาขายเฉลี่ยมันลง รายได้รวมก็เลยลดลง แต่ว่านะคะ พอมาดูที่ EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวนี้กลับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มาอยู่ที่ 11,000 ล้านบาท
อ๋อ อันนี้น่าสนใจครับ ที่เพิ่มได้นี่เพราะอะไรครับ
เขาบอกว่ามาจากการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็กลุ่มไลฟ์สไตล์เนี่ยทำผลงานได้ดีขึ้นมาก
ครับ กลุ่มไลฟ์สไตล์นี้เด่นขึ้นเรื่อย ๆ นะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกส่วนมาจากกำไรขั้นต้นต่อลิตรที่ดีขึ้นในสปปลาวของกลุ่ม global ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ทำให้สุดท้ายแล้วนะคะกำไรสุทธิครึ่งปีแรกเนี่ยออกมาอยู่ที่ 6,600 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 5.6%เมื่อเทียบกับปีก่อน
ครับ ก็คือ EBITDA ดีขึ้น แล้วก็มีปัจจัยอื่นมาเสริมอีก
ใช่ค่ะ มีส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุน แล้วก็มีกำไรจากตราสารอนุพันธ์เข้ามาด้วยค่ะ
จุดนี้ผมว่าสำคัญมากนะ คือการที่ OR สามารถเรียกว่าประคองตัว แล้วก็ยังทำกำไรสุทธิให้โตได้นิดหน่อย ทั้งๆที่รายได้ลดลงจากปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้อย่างราคาน้ำมันโลก มันสะท้อนอะไรบางอย่างคือประสิทธิภาพในการควบคุมค่าใช้จ่ายภายในได้ดี แล้วก็ความแข็งแกร่งของบางธุรกิจ โดยเฉพาะไลฟ์สไตล์ที่เห็นชัดๆเลย รวมถึงผลงานในลาวที่เข้ามาช่วยพยุงไว้ทำให้ภาพรวมมันไม่ได้แย่ตามราคาน้ำมันไปซะหมด
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะว่าไลฟ์สไตล์นี้ช่วยได้เยอะจริง ๆ แล้วถ้าเรามาลองแยกดูตามกลุ่มธุรกิจล่ะคะ สัดส่วนรายได้กับตัว EBITDA ในครึ่งปีแรกมันต่างกันยังไงบ้างคะ ถ้าดูฝั่งรายได้นะคะ กลุ่ม Mobility หรือธุรกิจน้ำมันเนี่ย ก็ยังเป็นพี่ใหญ่เหมือนเดิมเลยค่ะ สัดส่วน 88%
ครับ ยังเยอะสุด
ตามมาด้วย Global หรือธุรกิจต่างประเทศ 8%แล้วก็ Lifestyle พวกค้าปลีกต่างๆ เนี่ยอยู่ที่ 3%ค่ะ
ไลฟ์สไตล์นี่สัดส่วนรายได้ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แต่พอเราสลับมาดูฝั่ง EBITDA นะคะ โอ้โห สัดส่วนเปลี่ยนไปเยอะเลย Mobility เนี่ยลดลงมาเหลือ 60%
ครับ ลดลงเยอะเหมือนกัน
แต่ Lifestyle ค่ะ กระโดดขึ้นมามีบทบาทถึง 32%เลย
โห 32%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วน global อยู่ที่ 9%ค่ะ คือมันชัดเลยว่าถึง Mobility จะทำรายได้เยอะสุด แต่ Lifestyle เนี่ยแหละที่เป็นเครื่องจักรทำกำไรตัวสำคัญมาก ๆ ของ OR ไปแล้ว
ครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ จะเห็นเลยว่ามันคือกลยุทธ์เรื่อง diversify หรือการกระจายความเสี่ยงที่ชัดเจนมาก คือใช้จุดแข็งของไลฟ์สไตล์ที่ margin หรือกำไรต่อหน่วยมันสูงกว่า มาช่วย balance ความผันผวนของธุรกิจน้ำมัน ที่แม้จะขายได้เยอะ แต่กำไรต่อลิตรมันก็ตามราคาตลาดโลกไป การผสมผสานแบบนี้มันก็ช่วยให้ผลประกอบการโดยรวมนิ่งขึ้น ทนทานต่อปัจจัยภายนอกได้ดีขึ้นครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องเครือข่ายกันบ้างค่ะ ข้อมูลล่าสุดณสิ้นเดือนมิถุนายนเป็นยังไงบ้างคะ ขยายไปถึงไหนแล้ว เริ่มที่สถานีบริการ PTT Station ก่อนเลย มีทั้งหมด 2,768 แห่งค่ะ เพิ่มขึ้นมา 14 แห่งจากไตรมาสก่อน ในไทยมี 2,345 แห่ง ต่างประเทศอีก 423 แห่ง ก็ยังเป็นผู้นำตลาดส่วนแบ่ง 40.1%ค่ะ
ครับ ยังครองเบอร์หนึ่งอยู่
ส่วนที่โตเร็วมาก ๆ เลยคือ EV Station Plus ค่ะ ตอนนี้มี 1,285 แห่งแล้ว เพิ่มขึ้น 91 แห่งในครึ่งปีแรก
โห เพิ่มเยอะมาก
ค่ะ มีหัวชาร์จ DC หรือแบบชาร์จเร็วรวม 2,576 หัว ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทยแล้วนะคะตอนนี้
ครับ ครบทุกจังหวัดแล้ว
แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคาเฟ่อเมซอนค่ะ โอ้โห ตอนนี้มี 4,944 สาขาแล้วค่ะ เกือบ 5,000 แล้ว
ครับ เยอะจริง
เพิ่มมาอีก 93 สาขา ในไทย 4,511 สาขา ต่างประเทศ 433 สาขา แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือยอดขายค่ะ ครึ่งปีแรกขายไป 227 ล้านแก้ว
227 ล้านแก้ว เยอะมากครับ
ค่ะ เพิ่มขึ้น 11 ล้านแก้วจากปีก่อน ตัวเลขมหาศาลจริง ๆ ค่ะ นอกจากนั้นก็มีร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่กับ 7-Eleven ในปั๊ม รวมกัน 2,436 สาขา เพิ่มมา 41 สาขา แล้วก็อีกตัวเลขที่น่าสนใจคือจำนวนคนที่เข้ามาใช้บริการ PTT Station เฉลี่ยต่อวันนะคะ ตอนนี้มากกว่า 3.9 ล้านคนค่ะ
ครับ เกือบ 4 ล้านคนต่อวัน คือตัวเลขเครือข่ายพวกนี้เนี่ยมันบอกอะไรเรามากกว่าแค่จำนวนสาขานะครับ มันคือการสร้าง Ecosystem หรือระบบนิเวศทางธุรกิจที่มันครบวงจรจริง ๆ มีทั้งน้ำมัน มีที่ชาร์จ EV มีกาแฟ ร้านสะดวกซื้ออยู่ในที่เดียวกันหมดเลย อาศัยจุดแข็งเรื่อง location ที่มีอยู่เยอะมาก การเร่งขยาย EV Station Plus ก็ชัดเจนว่าเป็นการปรับตัวตามเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้า ส่วนตัวเลขคนเข้าปั๊มเกือบ 4 ล้านคนต่อวันเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าแบรนด์ PTT Station นี่เข้าถึงคนไทยได้กว้างขวางมากจริง ๆ อันนี้เป็นสินทรัพย์ที่มองไม่เห็น แต่มีค่ามากครับ
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ แล้วปัจจัยแวดล้อมทางเศรษฐกิจในไตรมาส 2 ที่ผ่านมาล่ะคะ มันส่งผลกระทบกับ OR ยังไงบ้างคะ
หลักๆ ก็มีเรื่องราคาน้ำมันแก๊สออยล์ในตลาดโลกนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 82.7 เหรียญต่อบาร์เรล อันนี้คือลดลงทั้งเทียบกับ Q1 แล้วก็เทียบกับปีก่อนหน้าด้วยค่ะ
ครับ ราคาลง
ปัจจัยกดดันก็มีหลายอย่างค่ะ ทั้งเรื่องภาษีในสหรัฐ แนวโน้มการผลิตน้ำมันที่เพิ่มขึ้นทั้งในสหรัฐเอง แล้วก็กลุ่ม OPEC Plus ที่ทยอยเพิ่มกำลังการผลิตกลับมา แล้วก็มีเรื่องค่าเงินบาทค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ 33.1 บาทต่อดอลลาร์ อันนี้แข็งค่าขึ้นจาก Q1
อ๋อ บาทแข็งขึ้น
ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะมี Fund Flow ไหลเข้าตลาดพันธบัตรไทย แล้วก็ความเชื่อมั่นสกุลเงินเอเชียโดยรวมดีขึ้น ส่วน GDP ไทยไตรมาส 2 โต 2.8%ชะลอลงนิดหน่อยจาก Q1 แต่ถ้าดูรวมครึ่งปีแรกโตได้ 3.0%ก็ถือว่าดีกว่าคาดการณ์นะคะ
ครับ ครึ่งปีแรกยังโอเคอยู่
ค่ะ แรงหนุนก็มาจากการส่งออกการท่องเที่ยว แล้วก็การลงทุนภาครัฐที่เริ่มฟื้น ส่วนเงินเฟ้อก็ยังต่ำๆค่ะ ประมาณ 1%มันก็ค่อนข้างผสมผสานกันนะครับ ราคาน้ำมันที่ลดลงแน่นอนว่ากดดันรายได้ฝั่ง Mobility แต่ในอีกมุมถ้าบริหารสต็อกดีๆ ก็อาจจะช่วยเรื่องต้นทุนได้บ้าง ส่วนเงินบาทแข็ง อันนี้กระทบกำไรจากธุรกิจต่างประเทศแน่ ๆ ตอนแปลงกลับมาเป็นบาท แต่ GDP ไทยที่ยังโตได้ก็ช่วยประคอง demand ในประเทศ ส่วนเงินเฟ้อต่ำก็ดีต่อกำลังซื้อผู้บริโภค ประเด็นสำคัญคือ OR จะต้องบริหารจัดการปัจจัยพวกนี้ ที่มันมีทั้งบวกทั้งลบ เข้ามาพร้อมกันยังไง เพื่อให้ผลลัพธ์ครึ่งปีหลังออกมาดีที่สุด
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นเราลองเจาะลึกลงไปในแต่ละกลุ่มธุรกิจเลยดีกว่าค่ะ ว่าผลงานใน Q2 เป็นยังไงบ้าง เริ่มจาก Mobility ก่อนเลยนะคะ ในไทย PTT Station มี 2,348 แห่ง เพิ่มมา 2 แห่งจาก Q1 ค่ะ ปริมาณขายน้ำมันรวม Q2 อยู่ที่ 1,381 ล้านลิตร อันนี้ลดลงประมาณ 4.9%จาก Q1
ลดลงจาก Q1 เหรอครับ
ค่ะ หลักๆ เขาบอกว่าเป็นเพราะน้ำมันเครื่องบินมันเข้าช่วง low season พอดี แต่ถ้าเทียบปีก่อนก็ถือว่าทรงๆ นะคะ ส่วนภาพรวมครึ่งปีแรก ปริมาณขายอยู่ที่ 13,000 ล้านลิตร เพิ่มขึ้น 1.7%จากปีก่อน อันนี้เพราะลูกค้ากลุ่มการบินฟื้นตัวแล้วก็มีโปรโมชั่นเบนซินช่วยด้วยค่ะ ส่วน EV Station Plus ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ปริมาณขายครึ่งปีแรกยังบวกได้
แต่พอมาดูตัวเลขการเงินค่ะ กลุ่ม Mobility ใน Q2 ทำรายได้ไป 150,000 ล้านบาท ลดลง 9%จาก Q1 แล้วก็ลด 10%จากปีก่อน
ลดลงทั้ง QOQ และ YOY เลยอะ
ใช่ค่ะ เหตุผลเดิมเลยคือราคาขายเฉลี่ยมันลดลงตามตลาดโลก รายได้ครึ่งปีแรกก็เลยลดลง 4.8%อยู่ที่ 316,000 ล้านบาท แต่ที่อาจจะดูกังวลนิดหน่อยคือ EBITDA ของ Mobility ใน Q2 ค่ะ อยู่ที่ 2,400 ล้านบาท ลดลงค่อนข้างเยอะ 41%จาก Q1 และ 12.3%จากปีก่อน
โอ้โห ลดลงเยอะเหมือนกันนะครับทำไมถึงลดเยอะขนาดนั้นครับ
เขาอธิบายว่ามาจากกำไรขั้นต้นต่อลิตร หรือ GPL อะค่ะ ที่มันลดลง บวกกับปริมาณขายที่ลดลงด้วย แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายเรื่องซ่อมบำรุงสถานี กับค่าส่งเสริมการขายที่เพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้ด้วยค่ะ
อ๋อครับ หลายปัจจัยเลย
ค่ะทำให้ EBITDA รวมครึ่งปีแรกลดลง 6%จากปีก่อนค่ะ
จะเห็นเลยนะครับว่าธุรกิจ Mobility เนี่ยมันอ่อนไหวกับราคาตลาดโลก แล้วก็ฤดูกาลมากๆ โดยเฉพาะตัวน้ำมันเครื่องบิน เพราะฉะนั้นการคุมค่าใช้จ่ายภายในให้มีประสิทธิภาพมากๆเนี่ยเลยกลายเป็นเรื่องสำคัญสุดๆเลย ในช่วงที่กำไรต่อหน่วยหรือ GPM มันถูกกดดันแบบนี้ แต่ก็ยังดีที่ปริมาณขายรวมๆในครึ่งปีแรกยังโตได้นิดหน่อย ก็แสดงว่า demand พื้นฐานในประเทศยังพอมีอยู่ครับ
ค่ะ จาก Mobility ที่ดูเหมือนจะเจอความท้าทายเยอะเหมือนกันนะคะ เราข้ามมาดูฝั่งไลฟ์สไตล์กันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นดาวเด่นเลย โดยเฉพาะคาเฟ่อเมซอน
ครับไลฟ์สไตล์นี้น่าจะสดใสกว่า
ใช่ค่ะ คาเฟ่อเมซอนในไทยตอนนี้ 4,547 สาขาแล้ว เพิ่มอีก 40 สาขาในไตรมาสเดียว สัดส่วนก็ยังเป็นแฟรนไชส์ 80%ร้านที่ OR ทำเองโคโค่ 20%หรือประมาณ 843 สาขา
ครับ สัดส่วนยังใกล้เคียงเดิม
บวกกับสาขาแฟรนไชส์ต่างประเทศนิดหน่อย ยอดขาย Q2 นี่ทะลุ 107 ล้านแก้วเลยค่ะ เพิ่มขึ้นทั้ง QOQ และ YOY
โห ยอดขายยังโตได้อีก
ค่ะ ปัจจัยก็มาจากฤดูกาล มีสินค้าใหม่ๆ ออกมา แล้วก็สาขาที่เพิ่มขึ้นด้วย ยอดขายครึ่งปีแรกก็เลยแตะ 211 ล้านแก้ว โตประมาณ 5%จากปีก่อนค่ะ นอกจาก Amazon ก็มีแบรนด์อื่นๆ อย่าง Texas Chicken 33 สาขา Pearly Tea 87 สาขา แล้วก็ร้านสะดวกซื้อในปั๊มอีก
1,357 สาขาค่ะ
ครับ เครือข่ายไลฟ์สไตล์ก็ใหญ่พอสมควรเลย
รายได้รวมของ Lifestyle ใน Q2 นะคะ อยู่ที่ 6,300 ล้านบาท โตประมาณ 7%ทั้ง QOQ และ YOY เลย จากยอดขายและสาขาที่เพิ่มขึ้นทำให้รายได้ครึ่งปีแรกโต 4%อยู่ที่ 12,000 ล้านบาท
รายได้ก็โตต่อเนื่อง
แต่ที่โดดเด่นมากๆ มากๆ คือ EBITDA ค่ะ Q2 ทำได้ 1,800 ล้านบาท พุ่งขึ้น 72.7%จาก Q1 และโต 12.5%จากปีก่อน
โห EBITDA โตเยอะมากเลยครับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ QOQ นี่ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ เหตุผลคือกำไรขั้นต้นกลุ่ม F&B หรืออาหารเครื่องดื่มดีขึ้นมาก แล้วก็คุมค่าใช้จ่ายได้ดีด้วยค่ะ บวกกับเริ่มเห็นผลบวกจากการที่เขาไปยุบธุรกิจบางตัวที่ไม่ทำกำไรไปเมื่อปี 67 ด้วย
อ๋อ มีการปรับพอร์ตธุรกิจด้วย
ค่ะทำให้ EBITDA ครึ่งปีแรกของ Lifestyle โตถึง 11.7%เลยค่ะ
นี่คือภาพที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับว่าไลฟ์สไตล์กลายเป็นเครื่องยนต์ทำกำไรที่สำคัญจริง ๆ ให้กับ OR ไปแล้ว ไม่ใช่แค่ธุรกิจเสริมสวย ๆ อีกต่อไป คือผลงานแข็งแกร่งมากท่ามกลางเศรษฐกิจที่ก็ท้าทายอยู่นะ การตัดสินใจปรับพอร์ต ตัดส่วนที่ไม่ทำกำไรออกไปก็เริ่มเห็นผลบวกเป็นรูปธรรมแล้ว แล้วสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือการเติบโตที่ไม่หยุดของคาเฟ่อเมซอนทั้งยอดขายทั้งสาขา ถึงแม้จะใหญ่มากอยู่แล้ว มันแสดงถึงพลังของแบรนด์จริง ๆ แล้วก็ความสามารถในการบริหารจัดการเครือข่ายขนาดใหญ่ได้ดีมาก ๆ ครับ
ค่ะ สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วกลุ่มธุรกิจในต่างประเทศหรือ global ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เห็นว่ามีทั้งส่วนที่ดีขึ้นแล้วก็ส่วนที่ท้าทายเหมือนกัน
ครับ กลุ่ม global นี่น่าจะหลากหลายหน่อย
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็มีในฟิลิปปินส์ กัมพูชา แล้วก็ลาว ณ สิ้น Q2 มี PTT Station รวม 420 แห่ง เพิ่มมา 5 แห่ง ส่วนใหญ่อยู่ในกัมพูชา 191 ฟิลิปปินส์ 170 แล้วก็ลาว 59 ค่ะ ส่วนคาเฟ่อเมซอนมี 397 สาขา กระจายกระจายกันไป กัมพูชามีเยอะสุด รองลงมาก็ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ร้านสะดวกซื้อส่วนใหญ่ยังอยู่ในกัมพูชาค่ะ มี 77 จาก 79 สาขา
ครับ กัมพูชานี่เป็นฐานใหญ่ของค้าปลีกในต่างประเทศเลยนะ
ปริมาณขายน้ำมัน Q2 ลดลงนิดหน่อยจาก Q1 เพราะน้ำมันเครื่องบินในฟิลิปปินส์ลดลง แต่ถ้าเทียบ YoY ยังโตได้ 3.8%จากดีเซลในฟิลิปปินส์กับลาว แต่ภาพรวมครึ่งปีแรกปริมาณขายโตดีมากค่ะ 16.4%หลักๆ มาจากฟิลิปปินส์
ปริมาณขายครึ่งปีแรกยังดีอยู่
ส่วนรายได้ Q2 อยู่ที่ 13,000 ล้านบาท ลดลงทั้ง QOQ และ YoY เลย อันนี้เพราะราคาขายในฟิลิปปินส์มันปรับลงค่ะ ทำให้รายได้ครึ่งปีแรกลดลง 4%อยู่ที่ 27,000 ล้านบาท คือราคาขายในกัมพูชาลาวก็ลดลง แต่ถูกชดเชยบางส่วนจากปริมาณรายได้ฟิลิปปินส์ที่เพิ่มขึ้น ถ้าดูสัดส่วนรายได้ฟิลิปปินส์ยังนำตามด้วยกัมพูชาแล้วก็ลาวค่ะ
รายได้โดนกดดันจากราคาเหมือนกัน
แต่พอมาดู EBITDA ใน Q2 ค่ะ อันนี้กลับลดลงอยู่ที่ประมาณ 400 ล้านบาท ลดลง 25.8% QOQ และ 17.5% YoY
อ้าว EBITDA ลดลงเลยครับ ทั้งที่ครึ่งปีแรกยังโตดีอยู่
ใช่ค่ะ เหตุผลหลักคือ GPL หรือกำไรขั้นต้นต่อลิตรในฟิลิปปินส์มันลดลงเกือบทุกผลิตภัณฑ์เลยค่ะ บวกกับรายได้ Synergy ในกลุ่มปตทก็ลดลงด้วย ถึงแม้ว่าค้าปลีกในกัมพูชาจะช่วยไว้บ้าง แต่ภาพรวม EBITDA Q2 ก็ยังลดลง
อ๋อ แสดงว่าตลาดฟิลิปปินส์เริ่มมีแรงกดดันเรื่อง margin
ใช่ค่ะ แต่ภาพรวมครึ่งปีแรก EBITDA ยังโตได้ดีนะคะ โตประมาณ 20% YoY มาอยู่ที่ 1,000 ล้านบาท
อ๋อ ครึ่งปีแรกยังบวก 20%
ค่ะ เพราะว่า GPL ในลาวดีขึ้นมาก แล้วก็กัมพูชาก็ดีขึ้นด้วย ถ้าดูสัดส่วน EBITDA ครึ่งปีแรกเนี่ย กลายเป็นว่ากัมพูชาคือผู้สร้างกำไรหลักเลยค่ะ ตามด้วยฟิลิปปินส์แล้วก็ลาว
กับภาพรวม global นี่ดูผสมผสานจริง ๆ นะ คือครึ่งปีแรกโดยรวมถือว่ายังไปได้ดี ทั้งปริมาณขายและกำไร แต่พอเจาะ Q2 จะเห็นว่าฟิลิปปินส์เริ่มเจอปัญหาเรื่องราคาเรื่องกำไร ขณะที่ลาวผลงานกลับดีขึ้นชัดเจน ส่วนกัมพูชาก็ยังเป็นฐานสำคัญในการทำกำไร ซึ่งมันก็นำไปสู่ประเด็นร้อนเรื่องสถานการณ์ในกัมพูชาพอดีเลย ที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้มีนักลงทุนถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน เรื่องผลกระทบจากความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ทาง OR เขาก็ให้ข้อมูลอัปเดตมาแบบนี้นะคะ คือผลกระทบฝั่งไทยเนี่ยถือว่าน้อยมาก มีแค่ปิดปั๊มชั่วคราวบางจุดใกล้ชายแดน แล้วก็ดูแลดีลเลอร์ตามปกติค่ะ
ครับ ฝั่งไทยไม่เท่าไหร่
แต่ในฝั่งกัมพูชา PTT Cambodia ค่ะ แม้ครึ่งปีแรกจะทำผลงานได้ดี แต่พอเกิดเหตุการณ์ช่วงปลาย Q2 ก็เริ่มเห็นสัญญาณปริมาณขายลดลง ซึ่ง OR ประเมินว่าอาจจะมาจากกระแสชาตินิยม ที่กระทบความรู้สึกต่อแบรนด์ไทย ทั้ง PTT Station และ Cafe Amazon ด้วย
อ๋อ มีผลกระทบเรื่อง sentiment ด้วย
ค่ะ เขาก็เลยคาดว่ายอดขาย Q3 น่าจะโดนกระทบต่อเนื่อง แล้วก็จะส่งผลต่อผลประกอบการครึ่งปีหลังค่ะ แต่จุดสำคัญที่ OR ย้ำนะคะ คือสัดส่วนกำไรหรือ EBITDA ที่มาจากกัมพูชาเนี่ยคิดเป็นประมาณ 3-5%ของ EBITDA รวมทั้งหมดของ OR เท่านั้น
อ๋อ สัดส่วนไม่เยอะมาก
ค่ะ ดังนั้นแม้ผลกระทบในพื้นที่จะมีอยู่จริง แล้วก็น่าเห็นใจผู้ประกอบการที่นั่น แต่ถ้ามองในภาพรวมทั้งบริษัทแล้วผลกระทบทางการเงินถือว่าจำกัดค่ะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย
ส่วนเรื่อง dealer ก็มีบางรายเข้ามาคุยเรื่องอยากจะขอเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่น เพื่อลดผลกระทบทางธุรกิจ ซึ่ง OR ก็บอกว่าต้องเป็นไปตามสัญญา ถ้าจะยกเลิกก่อนก็ต้องดูเรื่องค่าชดเชย แต่ทาง OR ก็แจ้งว่าจำนวน dealer ที่อยากเปลี่ยนแบรนด์จริง ๆ มีไม่มากนักค่ะ
ครับ ก็ต้องบริหารจัดการกันไปตามสถานการณ์
ค่ะ จุดยืนของ OR ตอนนี้คือยังมุ่งมั่นทำธุรกิจในกัมพูชาต่อไป ติดตามสถานการณ์ใกล้ชิด แล้วก็หวังว่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะต้องมีการปรับโมเดลธุรกิจบ้างตามสถานการณ์ค่ะ
ครับ ประเด็นภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้มันก็เป็นความเสี่ยงเป็นความท้าทายที่เลี่ยงไม่ได้นะครับในการทำธุรกิจต่างประเทศ สิ่งสำคัญคือการประเมินสถานการณ์ของ OR ที่ค่อนข้างชัดเจนว่าผลกระทบทางการเงินโดยรวมยังจำกัด แม้จะยอมรับว่าในพื้นที่มีความยากลำบากเกิดขึ้น ถ้ามองในภาพใหญ่นี่ก็เป็นตัวอย่างของความเสี่ยงในการขยายธุรกิจไปต่างแดน แม้จะเป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วมันก็เป็นการทดสอบความสามารถในการบริหารความสัมพันธ์กับคู่ค้า ทั้ง dealer ทั้งแฟรนไชส์ในยามวิกฤตด้วยครับ
มาดูที่สถานะทางการเงินโดยรวมกันบ้างค่ะ ณ สิ้นเดือนมิถุนายน งบดุลของ OR เป็นยังไงคะ ยังแข็งแกร่งดีไหม
ภาพรวมยังแข็งแกร่งดีค่ะ สินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 200,000 ล้านบาท ลดลงเล็กน้อยจากสิ้นปีก่อน เพราะใช้เงินสดไปจ่ายหนี้ แล้วก็ลูกหนี้การค้าลดลงค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนี้สินรวมลดลงค่อนข้างเยอะเลยค่ะ 11.7%เหลือ 87,000 ล้านบาท หลักๆ คือจ่ายคืนเจ้าหนี้การค้า แล้วก็ชำระคืนเงินกู้ทั้งระยะสั้นระยะยาว
อ๋อ มีการลดหนี้อย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นเป็น 110,000 ล้านบาทจากกำไรที่ทำได้ หักเงินปันผลออกไป อัตราส่วนทางการเงินต่างๆ ก็ยังดูดีค่ะ สะท้อนวินัยทางการเงินที่ดี ส่วนกระแสเงินสดปลายงวดมีเงินสดในมือ 46,000 ล้านบาท ลดลงนิดหน่อย กิจกรรมหลักๆ ก็คือมีเงินสดเข้ามาจากการดำเนินงาน 8,300 ล้าน
ค่ะ
Cash flow จาก Operation ยังเป็นบวก
ค่ะ แล้วก็ใช้ไปลงทุนขยายเครือข่าย 1,900 ล้าน แล้วก็ใช้คืนเงินกู้ไป 7,400 ล้านค่ะ
ครับ สรุปสั้นๆ ก็คืองบดุลยังแข็งแรง มีการบริหารจัดการหนี้เชิงรุก ลดหนี้ต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็ยังลงทุนเพื่อโตอยู่ ก็สะท้อนการบริหารที่สมดุลดีครับ
ค่ะ แล้วมองไปข้างหน้าล่ะคะ OR เขามองแนวโน้มธุรกิจหลังจากนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
OR มองว่าเศรษฐกิจไทยทั้งปีน่าจะโตได้ราวๆ 2.0%ค่ะ ปรับขึ้นนิดหน่อยจากคาดการณ์เดิม
ค่ะ มองบวกขึ้นเล็กน้อย
แรงหนุนยังมาจากส่งออกที่อาจจะได้อานิสงส์จากเรื่องภาษีตอบโต้ของสหรัฐ แล้วก็การท่องเที่ยวที่ตั้งเป้า 35 ล้านคน แม้อาจจะน้อยกว่าปีก่อนนิดหน่อย แต่ก็ยังเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ โดยเฉพาะน้ำมันเครื่องบินหรือเจ็ตซึ่ง OR คาดว่าปริมาณขายในประเทศโดยรวมจะโต 1-2%ใกล้ๆกับ GDP ค่ะ
ค่ะ ท่องเที่ยวกับน้ำมันเจ็ตยังเป็นพระเอกอยู่
ส่วนเศรษฐกิจเพื่อนบ้าน IMF คาดกัมพูชาโต 4%อันนี้ข้อมูลก่อนเกิดเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ลาวโต 2.5%ค่ะ สำหรับราคาน้ำมันคาดว่าทั้งปีน่าจะอยู่ในกรอบ 60-80 เหรียญ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ผลกระทบจากกำไรขาดทุนสต็อกน้ำมัน ก็น่าจะไม่มากนัก
ค่ะ ถ้าอยู่ในกรอบนี้ก็บริหารจัดการง่ายขึ้น ส่วนค่าเงินวอนคาดว่าจะแข็งค่าขึ้น อาจจะกระทบกำไรจากต่างประเทศบ้าง แต่เขาก็บอกว่ามีวิธีบริหารความเสี่ยงอยู่ค่ะ ปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่ OR ยังคาดหวังมากๆ ก็คือการท่องเที่ยวและน้ำมันเจ็ตค่ะ ซึ่งครึ่งปีแรกปริมาณขายเจ็ตของ OR นี้โตถึง 18% YOY เลยนะคะ
หูโตเยอะจริง ๆ ครับ
แต่เขาก็ยอมรับว่ามีความท้าทายอยู่ ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะกระทบกำลังซื้อทางอ้อม ความผันผวนราคาน้ำมันที่ยังวางใจไม่ได้ แล้วก็การคุมต้นทุนที่ต้องทำต่อเนื่องค่ะ
ครับ ความท้าทายก็ยังมีอยู่
เป้าหมายใหญ่คือ OR ตั้งเป้าจะพา EBITDA กลับไปสู่ระดับปกติที่ประมาณ 20,000 ล้านบาทต่อปีให้ได้ค่ะ เทียบกับปีก่อนที่ราวๆ 17,000 ล้าน
ครับ ตั้งเป้าฟื้นตัวกลับไป
ค่ะ แล้วก็กำไรสุทธิกลับไปที่ระดับหมื่นล้านบาท แต่ก็ขึ้นกับปัจจัยครึ่งปีหลัง โดยเฉพาะความเชื่อมั่นในกลุ่มไลฟ์สไตล์ที่ยังสูงอยู่ แนวโน้มรายได้ Q3 คาดว่าจะดีกว่า Q2 นะคะ เพราะราคาขายน้ำมันเฉลี่ยช่วงต้น Q3 มันสูงขึ้น แล้วก็มองว่ารายได้ทั้งปีน่าจะโตได้ 1-2%ค่ะ
ครับ สรุปแนวโน้มก็คือมองบวกแบบระมัดระวังนะครับ ยังคงต้องพึ่งพาการฟื้นตัวของการท่องเที่ยว ผ่านน้ำมันเจ็ตแล้วก็ความแข็งแกร่งของไลฟ์สไตล์เป็นหลักเลย ขณะเดียวกันก็ต้องบริหารความเสี่ยงจากปัจจัยมหภาค ทั้ง GDP ราคาน้ำมัน ค่าเงิน แล้วก็ที่สำคัญคือปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งในกัมพูชาเอง และผลกระทบทางอ้อมอื่น ๆ เป้า EBITDA ที่ตั้งไว้ก็ถือว่าท้าทายนะครับ แต่ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะฟื้นความสามารถในการทำกำไรกลับมาให้ได้
ค่ะ ก่อนจะจบมีประเด็นสั้นๆ จากช่วง Q&A เกี่ยวกับคาเฟ่อเมซอนที่น่าสนใจนิดหน่อยค่ะ มีคนถามเรื่องสัดส่วนสาขาในปั๊มกับนอกปั๊ม
ครับ อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ OR บอกว่าตอนนี้พอๆกันเลยค่ะ 50-50
อ๋อ เท่า ๆกันแล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนแผนขยายสาขาต่อไปเขาบอกว่าจะได้ไม่ได้ฟันธงว่าต้องเน้นในหรือนอกปั๊มเป็นพิเศษ แต่จะใช้ Data ใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์หาทำเลที่เหมาะสมจริง ๆ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะพัฒนาร้านในรูปแบบที่เล็กลง เพื่อให้ใช้เงินลงทุนน้อยลง แล้วก็คืนทุนได้เร็วขึ้นค่ะ
ครับ การใช้ Data มาช่วยตัดสินใจเรื่องทำเล แล้วก็การให้ความสำคัญกับ ROI มากขึ้นในการขยายสาขา ก็สะท้อนว่าการบริหารเครือข่ายขนาดใหญ่นี้ มันมีความซับซ้อนแล้วก็ต้องอาศัยความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
เอาล่ะค่ะ สรุปภาพรวมจากการเจาะลึกข้อมูล OR ในวันนี้กันนะคะ เราเห็นบริษัทที่แสดงความสามารถในการปรับตัวได้ดีมาก ๆ ในครึ่งปีแรก 2568 สามารถทำกำไรให้เติบโตได้ แม้ว่ารายได้จะลดลง หัวใจสำคัญก็คือพลังจากกลุ่มไลฟ์สไตล์แล้วก็การบริหารจัดการต้นทุนที่ดี
ครับไลฟ์สไตล์นี้เด่นมาก
ขณะที่ Mobility ก็ยังเป็นฐานใหญ่ แต่ก็เจอแรงกดดันจากราคาตลาดโลก ส่วน Global ก็มีทั้งโอกาสอย่างในลาว และความท้าทายอย่างในฟิลิปปินส์กัมพูชา การขยายเครือข่ายก็ยังเดินหน้าต่อทั้ง EV Station Plus แล้วก็ Cafe Amazon มองไปข้างหน้าก็เป็นการเดินหน้าด้วยความระมัดระวัง แต่มีเป้าหมายชัดเจนในการฟื้นกำไร สรุปแล้ว OR ก็กำลังขับเคลื่อนธุรกิจท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ความท้าทายรอบด้าน โดยใช้จุดแข็งเรื่องเครือข่าย การกระจายความเสี่ยงไปค้าปลีก วินัยทางการเงิน แล้วก็การปรับตัวรับเทรนด์ใหม่อย่าง EV ค่ะ
ครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ในเมื่อเราเห็นชัดเจนว่า OR เนี่ยพึ่งพาธุรกิจไลฟ์สไตล์โดยเฉพาะคาเฟ่ Amazon อย่างมากในการสร้างกำไร แล้วก็มีคนเดินเข้าสถานีบริการมากกว่า 3.9 ล้านคนต่อวัน คำถามคือ OR จะสามารถต่อยอดจากฐานลูกค้ามหาศาลนี้ ไปได้ไกลกว่าแค่การขายกาแฟ สินค้าสะดวกซื้อหรือน้ำมันได้อย่างไรอีกบ้าง การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้ลึกซึ้งขึ้น การสร้าง loyalty program ที่มันน่าดึงดูดจริง ๆ หรือการหาพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ เนี่ย จะสามารถปลดล็อกมูลค่าระลอกใหม่ จาก Ecosystem ที่มีอยู่เดิมนี้ได้ไม่อย่างไร โดยเฉพาะในวันที่พฤติกรรมการเดินทางไลฟ์สไตล์ของผู้คนมันกำลังเปลี่ยนไปเร็วมาก นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามอย่างยิ่งสำหรับ OR ในก้าวต่อไปครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้ใหม่ ๆ หรือแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อยากชวนให้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและที่อยู่กับเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ